ถ้าหากคุณกำลังมองหาสถานที่ใดสักที่หนึ่งเพื่อหยุดพักโลกที่กำลังหมุนอย่างรวดเร็วไปพร้อมกับการสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอดและมีกิจกรรมท่องเที่ยวสุดอันซีนแต่เดินทางได้ง่ายๆไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพผมขอแนะนำที่นี่เลยครับ ออกเดินทางจากถนนเส้นเล็กๆเลียบชายหาดที่ทอดยาวสู่ภูเขาสูงตระหง่านที่อยู่เบื้องหน้าคือหาดทุ่งยางอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
สวัสดีครับทริปนี้ออกทะเลกันอีกแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เรามากันทางใต้มาที่ตำบลปากคลอง อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับลงมาทางใต้อยู่ในฝั่งอ่าวไทยตอนนี้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ทะเลสวยน้ำใสบรรยากาศดีแสงแดดอ่อนๆยามเช้าตอนนี้มีกิจกรรมมากมายวันนี้กิจกรรมแรกๆก็น่าจะเป็นขึ้นหน้าผาไปแล้วก็ไปโดดน้ำวัดจิตใจกันดูว่าจิตใจนี่จะสู้หรือไม่สู้แล้ววันนี้ข้อมูลต่างๆของจังหวัดชุมพรเนี่ยตอนนี้อยู่กับท่านนายกสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะฮะ
ครับผม
ตรงนี้เขาเรียกหาด
ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดทุ่งยางครับ ตรงมันจะอยู่ส่วนหนึ่งของในตำบลเกาะเตียบนะฮะ อยู่ในพื้นที่ของปากคลองนะครับ ฉะนั้นอ่าวที่เรานั่งอยู่นี่นะครับเราก็จะเห็นว่าอ่าวเนี่ยมันจะเป็น เว้าเข้ามาเป็นช่วงๆฉะนั้นมันจะมีตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ4อ่าว
ในช่วงตอนเย็นๆอากาศดีๆเดี๋ยวจะปีนหน้าผาขึ้นไปแล้วมันจะมองเห็นแล้วมันก็จะมองเห็นเนี่ยวิวพวกนี้นะฮะแต่ก่อนอื่นนั่งเรือไปแล้วก็ไปวัดจิตใจกันก่อนว่าจิตใจเนี่ย ไหวไหม
ที่อ่าววัดใจ
อ๋อ
เราต้องพูดว่าอ่าววัดใจได้เลยนะฮะคุณไปแล้วถ้าคุณใจไม่ถึง
ก็ต้องวัดใจกัน
คุณก็ คานลงมา
อยู่ข้างล่าง
แต่ถ้าคุณใจถึงคุณโดนเลย
เอาละครับตอนนี้ใจมันเสั่นสั่นมันถึงเวลา ต้องไปวัดใจกันครับเหมือนอย่างที่ท่านนายกสภาอุตสาหกรรมบอกครับได้เวลาเดี๋ยวไปวัดด้วยกันนะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปพร้อมกันได้เลย
ชุมพรเสมือนเป็นจังหวัดที่เป็นประตูสู่ภาคใต้มีความโดดเด่นในเรื่องราวความสวยงามของโลกใต้ทะเลและมีแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังตอบโจทย์กับกลุ่มนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางและยังสามารถทำงานแบบ Workation ไปพร้อมกันได้
ก่อนอื่นผมก็ต้องวัดใจตัวเองในการพายเรือคายัก ไปที่ผาวัดใจนะฮะถ้าพายเรือไม่ถึงมันก็อาจจะวัดใจไม่ได้นะซึ่งจะอาจจะใช้เวลาสักประมาณ 20 กว่านาทีนะอยู่ที่ฝีพาย นี่
ชุมชนที่นี่ได้สร้างกิจกรรมท่องเที่ยวที่ไม่อยากให้ชุมชนเป็นเพียงแค่ทางผ่าน อย่างการพายเรือคายัก และการนั่งแพเปียก เที่ยวธรรมชาติที่ให้นักท่องเที่ยวมีความสุขกลับไปทุกครั้งเมื่อได้มาสัมผัสที่หาดทุ่งยางแห่งนี้ครับ การได้ลองพายเรือคายักออกทะเลแบบนี้เสมือนที่นี่เป็นห้องเรียนธรรมชาติขนาดใหญ่ที่ให้ศึกษาระบบนิเวศของหินปูนและพืชพันธุ์ที่ขึ้นอยู่ตามโขดหินที่มีรูปร่างแตกต่างกันแล้วแต่จะจินตนาการครับ ผาวัดใจผาสูงราวประมาณ 10 เมตรตั้งโดดเด่นอยู่ท่ามกลางน้ำทะเลสีเขียวใส โดยความสูงจะขึ้นอยู่กับระดับน้ำขึ้นน้ำลงถือเป็นจุดไฮไลท์ของการมาเที่ยวที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์สนุกๆกับการกระโดดน้ำบนผาสูงครับ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่เน้นการทำกิจกรรมโดยการจัดการจากคนและทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตในชุมชนได้เป็นอย่างดีแล้วยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้อย่างการปีนเขาไปจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้โดยรอบเส้นทางนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเดินป่าผจญภัยโดยใช้เวลาเดินขึ้นประมาณ10 นาทีเท่านั้นเองครับ
จริงๆเราเห็นพระอาทิตย์ตกนะแต่ตอนนี้เวลาเราขึ้นมาเนี่ย ความสวยกับความโหดอันนี้โหดมากๆแต่สิ่งที่เห็นคือพระอาทิตย์อยู่ ตรงซอกเขาดวงกลมเลยอันนี้คือ แลกกับความโหดกับความสวยงามด้านนู้น
โอเคอย่าเพิ่งนะครับไป
ต้องหาเหลี่ยม ต้องใช้เชือกสองเส้น ช่วงที่ก่อนจะถึงยอด มันมีสองช่วงเนี่ย มือซ้ายมือขวาคือลิงอ่ะ ก็ต้องเอาให้ได้ดึงตัวเองขึ้นมาให้ได้ ถ้ามันดึงตัวเองไม่ได้การขึ้นมาต้องมีสองคน ดันก้นคนดึงกันคนขึ้นไปได้ อันนี้ เฮือกสุดท้ายถึงแล้วครับ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงในความสวยงาม แต่ว่ามันต้องแลกกับความเหนื่อยยากบางจุดก็ถ้าเกิดไม่ไหวเนี่ยเราต้องอาจจะต้องหยุดพักหน่อยระยะ700 เมตร ช่วงแรกดูเหมือนไม่ชันแต่ช่วงสุดท้ายเนี่ยเหลือประมาณ50 เมตรเนี่ยมันจะชันมากๆมันบางครั้งเนี่ยต้องโยกตัวยกตัวเองข้ามหินปีนป่ายขึ้นไปต่อแต่ขึ้นมาแล้วเนี่ยลมเย็นมันสวยจริงๆ360 องศาครับ
จุดเด่นของจุดชมวิวที่นี่คือ สามารถชมวิวของภูเขาที่โอบล้อมโดยรอบได้แบบพาโนรามาพร้อมกับชื่นชมความงามของธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด บอกเลยครับว่าคุ้มค่ามากๆกับการเดินทางขึ้นมา ชุมพรเมืองติดทะเลฝั่งอ่าวไทยที่แสนงดงาม นอกจากทะเลสวยๆแล้ว ยังมีอาหารทะเลสดๆ ให้ลองชิมกัน ถือเป็นอีกจังหวัดที่เรียกได้ว่าครบเครื่องครับ
ครับวันนี้ถือว่าได้รับเกียรติจากพี่นันพาไปสมบุกสมบันพาไปลุยแต่ไอสิ่งที่มันไปสมบุกสมบันแล้วพาไปลุยไปวัดใจแล้วเนี่ย มันมีความงดงามอยู่ในตัวมันไม่ว่าจะเป็นตรงผาวัดใจเราพายเรือไปเพื่อจะไปโดดตรงผาวัดใจในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีลอดช่องไปอะไรมาโอ้โหสวยงามมากแล้วก็จะมีไหล่เขาเทลงมาในทะเลแล้วนอกจากนั้น ในช่วงที่ผมถือว่ามันเป็นไฮไลท์เลยแล้วกันที่ขึ้นไปบนยอดเขาประมาณ700 เมตรวัดใจสุดๆคือพลาดไม่ได้มันคุ้มค่าจริงๆมันโอ้โห
มันหายเหนื่อย มันหายกับการรอคอยที่พวกเราคิดว่าเราจะมาชุมพร
มันหมดสิ้น
ได้ยินแต่คำพูดจากเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเรามาชุมพรแล้วเนี่ย สิ่งมหัศจรรย์และสิ่งที่ว้าวมันมีเยอะมาก
พอมันขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยไอ้เหลี่ยมมุมของ360 องศาเนี่ย มันไม่ได้มีกับความสวยงามที่ว่างเปล่ามันจะมีด้านซ้ายเป็นอ่าวด้านขวาเป็นอีกคุ้งหนึ่งมันมีความคุ้มค่ามากแล้วก็วันนี้ เย็นๆค่ำๆไม่ต้องนึกถึงอะไรก็มาทะเลก็ต้องเป็นอาหารทะเลโดยทั่วๆไปเนี่ยตลอดทั้งปีเนี่ย ของพวกนี้มันมีกินอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปีป่ะ
มีทั้งปีฮะมีทั้งปีเว้นแต่ช่วงมรสุมเข้า3
อืม
วัน 2 วันเนี่ย
อืม อืม
ช่วงที่ว่าชาวประมงเขาออกไปหาไม่ได้
อืม
นะครับมันก็จะอาจจะต้องขาดไป
อืม
แต่ที่นี่การันตีได้เลยว่าถ้าลองนักท่องเที่ยวมาชุมพรเนี่ย
อืม
ไม่มีปลาเมืองอื่นเข้ามาใน ตลาดชุมพรแน่นอน
อืมเป็นของชุมพรหากินกันในเนี่ยใน
เป็นของชุมพรใช่ฮะ
อ่าว
ก็อย่างที่เราเห็นนะฮะในท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็กลางคืน
อืม อืม
ก็สามารถจะไปกิจกรรมตกหมึก
อืม
เขาก็จะมีเรือปั่นไฟให้เรายังเห็น
ครับครับครับ
เนี่ยเรานั่งอยู่ชายเลเราเห็นเลย
ครับ
ถ้าลงมา
เขียวๆเนี่ย
เป็นคืนเดือนมืดเนี่ยที่นี่ไม่ต่ำกว่า 40-50 ลำถึงบางคืนเป็น100
อืม
ลำช่วงที่หมึกได้นะครับบางคนมาถามผมว่าท่านครับนี่มันเมืองอะไรจังหวัดอะไรอยู่ข้างหน้าเราไม่ใช่นะฮะอันนั้นคือท้องทะเล
อืมอืม อืมอืม อืม
เรือที่เราเห็นไฟเนี่ยคือเรือปั่นไฟได้หมึก
อืม
แล้วเราก็สามารถจะนั่งไปอยู่ที่เรือ
อืม
แล้วก็ไปตกหมึกที่เขาปั่นไฟล่อให้เราไปแล้วแล้วก็จะได้หมึกมาลักษณะตรงนี้นี่เขาเรียกว่าหมึกตก
อ่าอ่า อ๋อ หมึกตกของตัวใหญ่ดี
นะฮะ ไม่ใช่หมึกอวนลากแล้วโมอะไร
อันนี้สดๆเลยนะเนี่ย
ใช่สดๆเลยนะฮะถ้าลงหมึกเรืออวนลากเนี่ย
อืม
หมายถึงว่าอวนลากเนี่ยเขาจะอยู่หลายวันกว่าจะเข้าฝั่งหมึกมันจะไม่สด
อืมอืม มาถึงตอนนี้แล้วนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างกุ้งหอยปูปลาเดี๋ยวยกให้ดูเลยนี่มาหมดแล้วนะครับปิ้งย่างมาหมดแล้ว ผม เลย ขอโอกาส กินเลย
ได้เลยฮะทานได้เลยครับ
ใช่
ร้อนๆเลยฮะแล้วก็สดๆแน่นอนครับ
ชุมพรมีชื่อเสียงของความสวยงามมาอย่างยาวนานเพียบพร้อมไปด้วยธรรมชาติท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงบที่อุดมสมบูรณ์ทั้งบนบกและใต้ท้องทะเลและมีกิจกรรมความสุขมากมายให้ได้ไปสัมผัสเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ โดยในวันนี้นั่งเรือออกเดินทางไปที่เกาะล้านเป็ดเกาะล้านไก่เกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศใต้ทะเลและมีจุดดำน้ำที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆของไทยครับ
สวัสดีครับครู
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม
ครับ เดี๋ยวเราจะไปลำนี้
ใช่ครับ คือเรือ Dive Center เราจะจอดอยู่ตรงนี้เลยครับ
ที่ไป
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวเราขึ้นเรือแล้วก็ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ แล้วก็เลือกที่นั่งตามสบายได้เลยครับพี่
ครับไปเลยครับ โอ้วันนี้เป็นเรือสองชั้นบรรยากาศดีมากถ้านั่งอยู่ข้างบนลมก็จะพัดเย็นสบาย
ใช่ครับถูกต้องครับ
เฮ้เราจะใช้เวลาไปร้านเป็ดร้านไก่นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
จากนี้ไปถึง dive site ก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งดูต้องดูสภาพอากาศลมอีกทีหนึ่งว่ามีคลื่นแรงไหม ครับผม
ก็นั่งไปเรื่อยๆสบายๆ
ใช่ครับ
โอเคครับไปเลยครับ
ครับผมเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
ก่อนอื่นนะครับสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเรือที่ลงมาชื่อว่าเรืออะไรลักษณะของตัวเรือเป็นอย่างไรนะครับเวลาลงบันไดนะครับให้ทุกคน หันหลังลงไปนะครับอย่าเดินลงไปตรงๆนะครับเดี๋ยวบันไดจะเหลือขั้นเดียวนะไม่ต้องไปทางลัดนะครับกลางลำเรือครับก็จะเป็นพื้นที่ไว้สำหรับอุปกรณ์ดำน้ำของพวกเรา อุปกรณ์สัมภาระนะครับผมแนะนำว่า อย่าไปไว้ด้านข้างตัวเรือนะครับถ้าใครมีกิ๊บล็อกก็กิ๊บล็อกติดเอาไว้นะครับ
เกาะร้านเป็ดเกาะร้านไก่ถือเป็นเกาะไฮไลท์สำหรับสายดำน้ำทั้งแบบ snorkel สกูบ้าและ freedive เพราะมีจุดดำน้ำที่น่าสนใจหลายจุดให้ได้ชมความงดงามของโลกใต้ทะเลถ้าโชคดีอาจจะได้เจอฉลามวาฬลายจุดออกมาโชว์ตัวทักทายกันอีกด้วยครับ
ตรงนี้เราจอดเรืออยู่ทางด้านทิศเหนือของเกาะนะครับคือจุดนี้เลยตรงนั้นคือไฮไลท์นะครับเราเรียกว่า สระมรกตนะครับอยากให้แนะนำทุกคนเข้าไปนะครับสวยมากเลยก่อนอื่นนะครับก่อนที่ทุกคน จะลงไปในน้ำนะครับผมมีกฎ3อย่างห้ามยืนบนปะการัง นะครับเพราะถ้าห้ามยืนบนปะการังนะสิ่งแรกก็คือเท้าเราอาจได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ปะการังก็จะเสียหายและก็จะตายนะครับสองนะครับคือห้ามหยิบหรือจับ นะครับปะการังดอกไม้ทะเลสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่อยู่ใต้น้ำนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในธรรมชาติของเราเราคือผู้บุกรุกนะเพราะฉะนั้นเราแค่มาดูเก็บความรู้สึกเก็บภาพเก็บความทรงจำไปสำคัญที่สุด ห้ามหยิบยื่นอาหารหรือห้ามให้อาหารปลาให้อาหารสัตว์น้ำนะครับถ้าเราให้อาหารสัตว์น้ำนะครับ ทีนี้นะครับระบบนิเวศจะเสียหายอย่างหนักเพราะว่าถ้าเราให้ขนมปังเขาไปทานแล้วเขาอิ่มเขาไม่ไปทำหน้าที่ตามระบบนิเวศนะครับ ปะการังก็จะเสียหายเริ่มตายทีนี้ปลาก็ไม่อยู่ปะการังก็ตายทีนี้ระบบนิเวศจะเสียหายมากโอเคครับดำน้ำอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณครับ
ครับตอนนี้เราออกมาจากท่าเรือที่ชุมพร
ครับผม
นะฮะก็ใช้ระยะเวลาประมาณน่าจะ 40 กว่านาทีเกือบชั่วโมงนะ
เกือบชั่วโมงครับใช่ครับ
แล้วตอนนี้มาถึงที่เกาะ
ล้านไก่ครับ
อันนี้เป็นเกาะล้านไก่นะฮะ
ผม
ตรงนี้ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวให้ครูบอกว่ามีจุดไหนบ้างที่น่าสนใจจุดแรกตรงนี้
ครับผมตรงนี้ครับเป็นจุดที่เราเรียกว่าลากูนนะครับก็คือเราสามารถเข้าไปข้างในได้มันจะเป็นจุดตื้นแค่ประมาณ3 เมตรนะครับ ที่มันเป็นไฮไลท์คือเพราะว่าเวลาถ่ายรูปข้างในแสงมันสวย จะนิยมเข้าไปถ่ายรูปกันนะครับและเสร็จแล้วเราก็วนมาดูทางนี้ ทางนี้จะมีทุ่งดอกไม้ครับจะมีทุ่งดอกไม้ทะเลใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ ค่อนข้างตื้นทำให้ทุกคนสามารถลงไปถ่ายรูปได้เช่นเดียวกันนะครับสวยมากๆรวมถึงทั้งมีทั้งปะการังแข็งด้วยนะครับเสร็จแล้วฝั่งนี้นะครับทางด้านนี้ก็จะมีถ้ำนะครับ เป็นถ้ำที่เป็นถ้ำลักษณะเป็นรูปหัวใจนะครับก็จะเป็นไฮไลท์จุดหนึ่งของเกาะล้านไก่ นะครับ
ครับคือตรงนี้นะถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของชุมพรในเรื่องของดำน้ำจะมีนักดำน้ำหลากหลายมากอย่างเช่นมีสกูบ้าของเรา freedive นะฮะแล้วก็มี snorkel ด้วยก็จะลงอยู่นี้เรียกง่ายๆว่าเราจะมีผู้ร่วมเดินทางในการดำน้ำหลากหลายมากๆเพราะฉะนั้นเรื่องหนึ่งก็คือต้องระวังซึ่งกันและกันในการลงไปนะฮะในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันแน่ไงว่าเราจะไปตรงไหนก่อน
ได้เลยครับ
นะฮะ
โดยกิจกรรมวันนี้จะเป็นการดำน้ำแบบฟรีไดฟ์ที่ท้าทายความเชื่อในศักยภาพของร่างกายและจิตใจโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากมายก็สามารถชมความสวยงามใต้ท้องทะเลได้ครับ
กิจกรรมหนึ่งในเรื่องของการดำน้ำนอกจากสกูบ้า snorkel แล้ว freedive นี่เสน่ห์ที่ว่า มันควบคุมตัวเราเองหมดใช่ไหมฮะ
ครับผม
จะขึ้นจะลงจะอะไรพวกนี้แต่ที่สำคัญยังไงก็ต้องมี buddy
แน่นอนครับ buddy เป็นเรื่องขาดไม่ได้
ค่อยๆลง
เกาะร้านไก่เป็นเกาะหินปูนขนาดเล็กที่มีแค่เพียงนกนางแอ่นและนกนางนวลอาศัยอยู่รอบๆเกาะเท่านั้นโดยมีจุดดำน้ำอันอุดมไปด้วยปะการังและทุ่งดอกไม้ทะเลขนาดใหญ่ที่ขึ้นชื่อว่าสมบูรณ์ที่สุดในอ่าวไทยอีกทั้งยังมีปลาหลากหลายชนิดทั้งฝูงเล็กฝูงใหญ่ที่ทำให้ที่นี่เป็นสวรรค์ของนักดำน้ำครับ หลายคนชื่นชอบการดำน้ำที่มีความท้าทายและอยากจะเรียนรู้วิธีกั้นหายใจได้นานมากยิ่งขึ้นโดยสามารถที่จะดำมุดลงไปใต้น้ำได้ลึกด้วยตัวเองการเรียนรู้ฝึกฝนและทักษะที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ควรคำนึงถึงเพื่อความปลอดภัยครับ ถ้ำรูปหัวใจใต้ทะเลเป็นจุดไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ของการดำน้ำที่นี่เกาะร้านไก่โดยจะมีลักษณะเป็นโถงถ้ำขนาดใหญ่เมื่อถ่ายรูปย้อนแสงจะมองเป็นรูปหัวใจดูสวยงามมากๆครับ ทุ่งดอกไม้ทะเลผมถือเป็นอีกจุดอันซีนของที่นี่ครับโดยความสวยงามของดอกไม้ทะเลยามสะท้อนกับแสงอาทิตย์เปล่งประกายสวยงามไปทั่วท้องทะเลครับ เมื่อได้สัมผัสกับความสวยงามของโลกใต้ทะเลอย่างเต็มที่แล้วก็นั่งเรือออกเดินทางไปที่เกาะร้านเป็ดที่อยู่ใกล้ๆกันครับ
ครับตอนนี้ครูเรามาอยู่ที่ ร้านอันนี้ร้านเป็ด
ร้านเป็ดครับ
ร้านเป็ด
ครับผม
อันที่แล้วนู่นร้านไก่
ใช่ครับ
ร้านไก่ก็สวยไม่เบาเลย
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่าที่ร้านไก่เนี่ยมันก็จะมี เป็นช่องอุโมงค์ของถ้ำ แล้วก็จะมีทุ่งปะการังตรงนี้ก็มีอุโมงค์เหมือนกันอยู่ตรงนู้น
ใช่ครับ ตรงนี้เราสามารถว่ายทะลุหากันได้เลยครับ
อ่า
แล้วก็ความสวยงามตรงนี้ก็ไม่แพ้กันเลยมีทุ่งดอกไม้ทะเลแล้วก็มีพวกปะการังแข็ง
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับรวมถึงปลาอีกหลายชนิดมากเลยครับ
อ๋อ งั้นมันไม่ได้แล้วมันต้องไปแล้วล่ะครับแล้วแสงดีด้วยน้ำดีด้วย
<laughs> ครับผมลงมาดูปลากันครับ
อ่า บ๊ายบาย
เกาะร้านเป็ดมีความลึกสูงสุดที่ประมาณ 30 เมตร โดยใต้ทะเลรอบๆเกาะจะมีปะการังสวยงามมีทั้งกำแพงหินใต้ทะเลและกระปังหาลูกพัดจำนวนมากครับ
ครับทริปนี้เราออกทะเลกันสมบูรณ์แบบจริงๆนะฮะวันแรกเราลงมาถึงปุ๊บ เราพายเรือคายัก ไปดูที่ผาวัดใจพอไปถึงปุ๊บเนี่ยต้องไต่หินขึ้นไปแล้วก็ทำใจนิดนึง ยืนนานอาจจะไม่กล้าโดดและตรงนั้นก็ลึกพอสมควรที่ดิ่งตัวลงไปนะฮะมันสวยจริงๆพอเรามาโดดลงมาแล้วจากนั้นขึ้นไปบนยอดเขา นะฮะประมาณ700เมตรแต่ความชันของมันเนี่ย200เมตรสุดท้ายนี่มันโอ้โห มันมหาโหดจริงๆตรงนั้นเพราะว่าบางช่วงเนี่ยต้องค่อยๆดึงทั้งสองแขนเนี่ยยกตัวขึ้นไปบนหิน นะฮะแต่ขึ้นไปแล้วเนี่ย360องศามันมองรอบได้เห็นอะไรหมดวิวทิวทัศน์สวยจริงๆอีกวันหนึ่งเราออกทะเลยาวๆเลยนะไปดำฟรีไดฟ์ เกาะแรก ร้านไก่ร้านไก่นี่มีเรื่องราวเยอะแยะมีทุ่งปะการังมีถ้ำหัวใจและจากร้านไก่เนี่ย เราก็ไปฟรีไดฟ์กันต่อที่ร้านเป็ดร้านเป็ดเนี่ยก็ไม่ด้อยไปกว่าร้านไก่เดียวกันเนี่ยก็มีการดำน้ำกันสนุกสนานก็คือ มี snorkel มี free dive มีสกูบ้า ผมลงไป free dive มันได้เห็นกิจกรรมทางน้ำโดยเฉพาะทางทะเลออกทะเลสุดยอดจริงๆครับออกทะเลเที่ยวนี้มันมากๆแล้วก็ได้เห็นอะไรเยอะๆในท้องทะเลของอ่าวไทยก็ทริปหน้าติดตามกันอีกนะว่าจะออกไปเที่ยวไหนก็ขอให้ทุกคนมีเวลาว่างๆก็ออกเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับ พักผ่อนสบายๆครับครับขอบคุณครับทริปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ทริปนี้เป็นการเปิดอีกหนึ่งประสบการณ์ของการท่องเที่ยวทะเลได้อย่างสมบูรณ์แบบที่ได้สัมผัสความสวยงามของโลกใต้ทะเลอย่างปะการังหลากหลายสีและฝูงปลาน้อยใหญ่โดยเฉพาะไฮไลท์อย่างถ้ำรูปหัวใจและทุ่งดอกไม้ทะเลผมถือว่าทะเลชุมพรเป็นสวรรค์ของคนรักทะเลอย่างแท้จริง แต่จะดีมากๆถ้าเราเดินทางท่องเที่ยวด้วยความรับผิดชอบไปพร้อมกับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลก็สามารถรักษาความมั่นคงของระบบนิเวศตลอดจนวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชนเพื่อประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและอนาคตครับ
จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองค้นไปกับฉันแล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์